สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันหยุดผมจะมาเปิดตัวตนคนลัคนาเมถุน แล้วก็วิธีการที่จะไขกุญแจใจของคนลัคนาเมถุนได้ ให้เขาเปิดใจ ใครที่จะจีบคนลัคนาเมถุนหรือว่า อยากจะรู้จักคนลัคนาเมถุนมากขึ้นต้องดูคลิปนี้นะครับ ผ่านหลักการของโหราศาสตร์ไทยต้องบอกตรงนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆมันมีหลายหลักเกณฑ์ที่เอามาดูเนาะ อ่ะ เมถุนเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุเขาบอกว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งปัญญาเป็นดาวแห่งการสื่อสารเป็นดาวแห่งการเรียนรู้คล่องแคล่วว่องไวดังนั้นเจ้าชะตาที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเนี่ยเป็นของลัคนาเมถุนเนี่ยก็จะ มักจะเป็นคนพูดสนุก เป็นคนคิดไว เป็นคนตอบไวมีมุกขี้เล่นตลอดเวลาแซวเก่งแกล้งเก่ง ฉลาดแบบไม่ต้องโอ้อวดอะไรเยอะเพราะว่าอยู่เฉยๆก็ดูฉลาดอยู่แล้วเรื่องเอกสาร เรื่องอะไรที่ละเอียดละเอียดเนี่ยชาวลัคนาเมถุนจะดูฉลาดอะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งปัญญาเป็นดาวแห่งการสื่อสารเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาอยู่ในวงเพื่อนเนี่ยเมถุนมักจะเป็นคนที่ สร้างอารมณ์ขันได้ดีมากๆเลยนะ นิสัยพื้นฐานของชาวลัคนาเมถุนจะมักจะเป็นคนมีพลังเยอะ ไม่ชอบอยู่ในที่เดิมนานๆชอบการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเลย รักอิสระ แต่สิ่งที่เมถุนไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือมักจะเป็นคนไม่ชอบถูกการควบคุม เพราะเขาจะเป็นเหมือนหมาเด็กอะ แล้วเมื่อโดนควบคุมที่ไรก็คือจะแบบรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ วิธีคิดที่ไม่เหมือนใครเนี่ยมักจะเป็นเสน่ห์มากๆของคนลัคนาเมถุน มาข้อสำคัญเลยถ้าใครอยากจะจีบคนลัคนาเมถุนเนี่ย ต้องแบบนี้นะผมให้ทั้งหมด5ข้อแล้วกัน เริ่มต้นด้วยการ เขาเนี่ยเป็นคนฉลาดนะเป็นคนมีอารมณ์ขัน เป็นคนหน้าตาดี แต่มักพูดไม่รู้เรื่อง ชวนคุยครับชวนคุยเรื่อยๆเลยหาสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ชวนคุยแล้วก็ จะได้มีเรื่องคุยกับเขาตลอดเวลาเพราะเขาก็คือชอบอยู่ไม่สุขอ่ะ อย่างที่สองก็คือทำให้เขาหัวเราะได้ เพราะดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารเนาะถ้าทำให้เขายิ้มได้เนี่ยเขาจะจำคุณแม่นมากๆเลย อย่างที่สามก็คือ อย่าทำให้เขาอึดอัด เมถุนเนี่ยเป็นคนไม่จำเจเนาะถ้ารู้สึกอึดอัดปุ๊บจะถอยออกห่างทันทีเลย อย่างที่สี่ก็คือค่อยๆหยอดด้วยสติปัญญาห้ามใช้คำหวานเลย พูดตรงๆชัดๆไม่ต้องเยินเยอะ อันเนี้ยชอบ อย่างที่ห้าให้พื้นที่เขาคิด ให้พื้นที่เขาแสดงความคิดเห็นให้พื้นที่เขาแสดงออกและเข้าใจเขา มาติดด้วยข้อห้ามของชาว ข้อห้ามถ้าจะจีบคนลัคนาเมถุนนะ อย่าเร่ง ให้เขานิยามความสัมพันธ์เร็วเกินไปเช่น ถ้าจะมีแฟนเนี่ย ปกติ จีบกันนานไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คือชอบคำเร่งให้เขาพูดคำว่าเป็นแฟนกันให้ได้อย่างเงี้ย เมถุนจะมักจะไม่ค่อยชอบ เร็วเกินไป แม้ใจเขาจะอยากก็ตามนะ สองก็คืออย่าควบคุม หรือหึงแรงๆ เพราะเขาจะรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย อย่างที่สาม พูดจาเหน็บแนมอันนี้เมถุนไม่ชอบเลยไม่ชอบมากๆหรือพูดไม่รู้เรื่องเพราะเขาเป็นคนฉลาด คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเหตุผลนะ ถ้าคุณคุยแล้วไม่เข้าใจเนี่ยอย่าหวังเลยเขาถอยห่างทันทีเลย อย่างที่สี่ อย่าเงียบใส่เขานานเกินไป คนที่มักมาเล่นเกมจิตวิทยากับเมถุนนี่ก็คือ ไม่ได้จีบเป็นแฟนหรอก หมดใจก่อน ภพปัตตนิของชาวลัคนาเมถุนนี่คือราศีธนูนะมีดาวพฤหัสเป็นดาวเกษตรวิธีการที่ดูภพปัตตนิคืออะไรคือเนี้ยเราเอาเรื่องความรักก่อนเรื่องคนรักก่อนแล้วกัน แฟนของชาวลัคนาเมถุนลักษณะที่ถูกต้องนะ คือตรงกันข้ามของภพตนุคือตัวตนท่านเนี่ยของเมถุนเนี่ยคือภพปัตตนิ ปัตตนินี่คู่ค้าคู่สัญญารวมถึงคู่ตัวท่านเองเขาจะดูว่าแฟนของชาวลัคนาเมถุนจะเป็นคนยังไงเนี่ยไปดูดาว ที่อยู่ในเรือนปัตตนิ ถ้าดาวในเรือนปัตตนิท่านเป็นดาวไหนก็จะทายอย่างนั้นหรือบางท่านอย่างผมเองเนี่ยดาวในเรือนปัตตนิไม่มีดาวอยู่ในนั้นเลยเราก็มาดูดาวเกษตรในเรือนปัตตนิดาวเกษตรในเรือนปัตตนิคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นดาวของปัญญาความดีเติบโตทางจิตวิญญาณ ดังนั้นคู่ของเมถุนที่ถูกต้องมักจะเป็นคนฉลาด ใจดีใจเย็นมีหลักการดูเป็นผู้ใหญ่ในตัวเพราะเมถุนคือหมาเด็ก ลักษณะนิสัยเหมือนหมาโกลเด้นเด็กอ่ะ คนที่จะเป็นแฟนคนเมถุนได้ต้องนิ่งสงบสงบความเคลื่อนไหวทุกอย่าง ถูกไม่ถูกลัคนาเมถุน อ่ะ บอกอะไรดี ประมาณนี้นี่คือลักษณะของคนที่เป็นลัคนาเมถุน ยึดลัคนาเป็นหลักนะราศีก็ได้แหละแต่ว่า คอมเมนต์อาจจะน้อยกว่าและวิธีการจีบของคนลัคนาราศีเมถุนตามแบบโหราศาสตร์ไทยแม่นไม่แม่น ลอง ทำนายทายทักกลับมาไม่จีต้อง confirm ครับกลับมาในคอมเมนต์ผมด้วยจะได้ ให้คลิปผมดันเนาะก็ช่วยกันคอมเมนต์เป็นกำลังใจเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้มีแรงขยันมาทำคลิปให้ถูกไม่ถูกบ้างก็คือแบบ ดูไปกำลังใจเนาะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ